ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ 2568 ครั้งที่ 1 ของนายอรรถพล บานยอ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดทรายมูล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่ เขต 2 โรงเรียนวัดทรายมูล ตั้งอยู่ที่เลขที่ 340 หมู่ 8 ตำบลริมใต้ อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ เปิดทำการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ในปีการศึกษา 2567 มีจำนวนทั้งสิ้น 183 คน มีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 12 คน โรงเรียนวัดทรายมูล ภายใต้การบริหารงานของนายอรรถพล บานยอ มีผลการปฏิบัติงาน ดังนี้ 1. ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา ประเมินความต้องการ ความจำเป็นของผู้เรียนและผู้ที่เกี่ยวข้อง ด้วยวิธีการ SWOT มีการตรวจสอบ ทบทวน จัดทำ และพัฒนาหลักสูตร โดยการประสานงานด้านวิชาการกับสำนักงานเขตพื้นที่ ริเริ่มพัฒนาจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา และแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการกำหนดหลักสูตรท้องถิ่นให้เหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษาอย่างเป็นรูปธรรม มุ่งเน้นหลักสูตรที่เป็นวิถีชีวิตและวัฒนธรรมล้านนา มีการประเมินผลการใช้หลักสูตร โดยดำเนินการอย่างเป็นระบบ รวมทั้งร่วมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ นำผลที่ได้มาปรับปรุง โดยจัดประชุมคณะครู เพื่อวิเคราะห์หลักสูตรให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงเชิงนโยบาย และจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 2 รวมทั้งความเปลี่ยนแปลงทางสภาพแวดล้อม สังคม การเมือง เศรษฐกิจ และอื่นๆ ริเริ่มพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการวิเคราะห์ผู้เรียน การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ โดยอาศัยเทคนิคและกระบวนการต่างๆ ผ่านกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning อีกทั้งครู นักเรียน และผู้ปกครอง มีการวางแผนร่วมกัน เพื่อเร่งฟื้นฟูภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ Learning Loss เน้นให้ผู้เรียนมีทักษะในการอ่านออก เขียนได้ ลายมือสวย มีการวัดและประเมินผลผู้เรียนที่หลากหลาย มีการดำเนินการให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการพัฒนาความรู้ ทักษะให้เกิดความก้าวหน้าทางวิชาชีพ100%ส่งเสริม สนับสนุน ให้ครูได้รับการอบรม พัฒนาการใช้สื่อเทคโนโลยี และนำสื่อเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนการสอน มีการจัดหาวัสดุอุปกรณ์ที่จำเป็น และให้มีความพร้อมสำหรับการใช้งานเพียงพอและเหมาะสม มีการนิเทศ กำกับ ติดตามการจัดการเรียนการสอนของครู โดยครูมีส่วนร่วมในการประเมินตนเอง มีการนิเทศตรวจเยี่ยมชั้นเรียน มีการส่งเสริม ให้กำลังใจ ชี้แนะ พูดคุย หรือทำกิจกรรม PLC ให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา เห็นความสำคัญของการดำเนินงาน เพื่อผลลัพธ์ที่ดีของผู้เรียน โดยใช้หลักการนิเทศแบบ 5C ร่วมกับศึกษานิเทศ ริเริ่ม พัฒนา ให้ครูทุกคนมีการศึกษา วิเคราะห์ หรือวิจัยเพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาในชั้นเรียน หรือในรายวิชาที่ตนเองรับผิดชอบ และมีการรวมกลุ่มแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพครู PLC เพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และนำผลไปใช้ในการแก้ปัญหา เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา 2. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา นายอรรถพล บานยอ บริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ และข้อบังคับ ทั้งการบริหารงานบุคคล งานงบประมาณ และบริหารงานทั่วไป ให้มีความถูกต้อง เที่ยงตรง บริสุทธิ์ ยุติธรรม โปร่งใส และตรวจสอบได้ ตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี และมีหลักธรรมาภิบาล มีการบริหารกิจการผู้เรียน และส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ด้วยกระบวนการคิด กระบวนการสร้างนิสัย และใช้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 เป็นกรอบแนวคิดในการพัฒนานักเรียน โรงเรียนวัดทรายมูล ใช้กระบวนการและขั้นตอนของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน 5 ประการ เพื่อให้ผู้เรียนได้รับความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ตามนโยบาย เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนที่มีประสิทธิภาพ และครอบคลุมถึงผู้เรียนทุกคนในระดับดีมาก นักเรียน100%ได้รับการเยี่ยมบ้าน และนำข้อมูลดูแลช่วยเหลือนักเรียน ไปใช้ในการวางแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์ และนวัตกรรม นายอรรถพล บานยอ ริเริ่ม พัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยมีแผนกลยุทธ์ เครื่องมือ และนวัตกรรมการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้วย SBM School Based Management ภายใต้การบริหารจัดการด้วยระบบ PDCA สู่เป้าหมายหลัก SMS Saimoon School Model โดยมีการกระจายอำนาจ มีส่วนร่วมบริหารตนเอง ตรวจสอบได้ โดยมีการวิเคราะห์ศักยภาพ วิสัยทัศน์ เป้าหมาย วางแผน ดำเนินการตามแผน ประเมินตนเอง รายงานประจำปี อีกทั้งมีการดำเนินการพัฒนาโรงเรียนให้มีคุณภาพ จากนวัตกรรมที่มาจากการคิด การร่วมมือของคณะครู ได้แก่ นวัตกรรมโรงเรียนสะอาด นวัตกรรมพี่ดูแลน้อง นวัตกรรมห้องเรียน Active Learning โดยบูรณาการโครงการโรงเรียนสุจริต และโครงการโรงเรียนคุณธรรมเป็นฐาน ร่วมกับบริบทของโรงเรียนในการดำเนินงาน 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนวัดทรายมูล มีการสร้างความร่วมมือกับเครือข่ายอย่างสร้างสรรค์ กับผู้เรียน คณะครู ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา และวัดในพื้นที่เขตบริการ มีการจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โดยประสานความร่วมมือกับชุมชน และเครือข่ายในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษา และชุมชน และเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ นายอรรถพล บานยอ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง โดยมุ่งผลสัมฤทธิ์ให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลต่อผู้เรียน ครู และสถานศึกษา เพื่อนำความรู้และประสบการณ์จากการพัฒนาตนเอง มาจัดทำนวัตกรรม แนวทางในการบริหารจัดการ เพื่อการแก้ไขปัญหา และพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา ตอนที่ 2 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทาย ประเด็นท้าทายเรื่องที่ 1 การส่งเสริมการเรียนรู้วัฒนธรรม ภูมิปัญญา ของนักเรียนโรงเรียนวัดทรายมูล ในยุคเทคโนโลยีที่ทันสมัย มีขั้นตอนในการดำเนินการดังนี้ 1. วิเคราะห์ปัญหาด้วยวิธีการ SWOT วิเคราะห์สภาพแวดล้อมและศักยภาพร่วมกับคณะครู 2. วิเคราะห์นักเรียน เพื่อนำข้อมูลมาวิเคราะห์หาสาเหตุ พร้อมทั้งออกแบบการส่งเสริมกิจกรรมนักเรียน ผ่านกิจกรรมชุมนุม 3. ศึกษาและค้นคว้าวิธีการจัดการเรียนการสอนวัฒนธรรม 4. ใช้กระบวนการ PLC กับคณะครูในการพิจารณาสื่อและพัฒนาสื่อเพื่อออกแบบเป็นนวัตกรรม 5. ออกแบบวิธีการส่งเสริมวัฒนธรรมเป็น 6 ขั้นตอน 6. จัดทำแผนโครงการกิจกรรม โดยให้คณะครูปฏิบัติการสอนและส่งเสริมวัฒนธรรม 7. คณะครูนำผลการจัดการเรียนการสอนและส่งเสริมวัฒนธรรมมาปรับปรุงแก้ไข 8. จัดให้มีการเผยแพร่ผลงานให้กับครู ผู้สนใจ และบุคคลทั่วไป ผลลัพธ์การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ 1. นักเรียนโรงเรียนวัดทรายมูล 100%ได้รับการส่งเสริมวัฒนธรรมภูมิปัญญา 2. นักเรียนโรงเรียนวัดทรายมูล 100%มีความรู้ ความเข้าใจ และมีทักษะด้านวัฒนธรรม ภูมิปัญญา อยู่ในระดับดีขึ้นไป เชิงคุณภาพ นักเรียนโรงเรียนวัดทรายมูล มีทัศนคติที่ดีต่อวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่น และบรรพบุรุษไทย ประเด็นท้าทายเรื่องที่ 2 วัฒนธรรมภูมิปัญญา นำพาสู่บวร มีขั้นตอนในการดำเนินการดังนี้ 1. วิเคราะห์ปัญหาด้วยวิธีการ SWOT 2. วิเคราะห์นักเรียน 3. ศึกษาและค้นคว้าวิธีการจัดการเรียนการสอนวัฒนธรรมจากแหล่งข้อมูล 4. ใช้กระบวนการ PLC กับคณะครูในการพิจารณาสื่อและพัฒนาสื่อออกแบบเป็นนวัตกรรม 5. ออกแบบวิธีการส่งเสริมวัฒนธรรมเป็น 7 ขั้นตอน 6. คณะครูนำผลการจัดการเรียนการสอนและส่งเสริมวัฒนธรรมมาปรับปรุงแก้ไข 7. จัดให้มีการเผยแพร่ผลงานให้กับครู ผู้สนใจและบุคคลทั่วไป ผลลัพธ์การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ 1. นักเรียนโรงเรียนวัดทรายมูล100% ได้รับการส่งเสริมวัฒนธรรมภูมิปัญญา 2. นักเรียนโรงเรียนวัดทรายมูล100% มีความรู้ ความเข้าใจ และมีทักษะด้านวัฒนธรรมภูมิปัญญา อยู่ในระดับดีขึ้นไป เชิงคุณภาพ นักเรียนโรงเรียนวัดทรายมูล มีทัศนคติที่ดีต่อวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่น บรรพบุรุษไทย และมีรายได้ระหว่างเรียน ลดค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองนักเรียน องค์ประกอบที่ 2 การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา นายอรรถพล บาลยอ ได้ปฏิบัติงานดังนี้ 1. การขับเคลื่อนตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 2 โดยโรงเรียนวัดทรายมูล ได้นำนโยบายทางการศึกษา เรียนดี มีความสุข และนโยบายเร่งด่วน ควิกวิน และจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 2 ภายใต้แนวคิด 2 ลด 2 ปรับ 2 เพิ่ม 2 เสริม 2 สร้าง 2 มุ่ง โดยมีผลการปฏิบัติงานที่บรรลุผล ส่งผลให้นักเรียน ครู ผู้ปกครอง สามารถบริหารจัดการได้อย่างเป็นระบบและมีคุณภาพ 2. งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย เป็นประธานศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาอำเภอแม่ริม เป็นนายกสมาคมครูและบุคลากรทางการศึกษาอำเภอแม่ริม และเป็นคณะทำงาน คณะกรรมการการดำเนินงาน ร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 2 ผลงาน รางวัลที่ภาคภูมิใจ ด้านผู้เรียน โรงเรียนวัดทรายมูล ได้รับรางวัลเหรียญทอง ชนะเลิศอันดับ 1 จำนวน 8 รายการ ในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับอำเภอแม่ริม ครั้งที่ 72 ปีการศึกษา 2567 ได้รับรางวัลเหรียญทอง ในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ 72 ปีการศึกษา 2567 จำนวน 2 รายการ นักเรียนจำนวน 4 คน มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ โอเน็ต สูงกว่าคะแนนค่าเฉลี่ยระดับประเทศทั้ง 4 วิชา เด็กชายนนทกาญ ศักดิ์ฟั่น ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 มีผลคะแนนทดสอบการประเมินคุณภาพผู้เรียน NT ด้านภาษาไทย และด้านคณิตศาสตร์ 100 คะแนนเต็มทั้ง 2 วิชา ด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา นายวิสุทธิ แสนสุวรรณ และนางสาวกัญชนา สุเป็ง ได้รับรางวัลครูดีเด่น เนื่องในวันครูแห่งชาติ นายวิสุทธิแสนสุวรรณ นางสาวนันทพัฒน์สุนทร และนางสาวสิริพรชัยศรี ได้รับประกาศเกียรติคุณต้นแบบคนดีศรีเชียงใหม่ ประจำปี 2568 ด้านผู้บริหารสถานศึกษา นายอรรถพล บานยอ ได้รับใบประกาศเกียรติคุณต้นแบบคนดีศรีเชียงใหม่ และได้รับรางวัลเหรียญทอง การแสดงนิทรรศการแลกเปลี่ยนนวัตกรรมทางการศึกษา จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 2 ด้านสถานศึกษา ได้รับการประกันคุณภาพภายนอก จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพภายนอก องค์การมหาชน ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีผลการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต ปีการศึกษา 2567 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 รายวิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ สูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจของนายอรรถพล บานยอ ที่จะพัฒนาโรงเรียนวัดทรายมูลให้เป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพ โดยนายอรรถพล บานยอ ให้คำมั่นว่าจะประพฤติปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และวิชาชีพ ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพ เพื่อให้นักเรียน ครู ผู้ปกครอง และโรงเรียนวัดทรายมูล เป็นโรงเรียนที่มีศักยภาพ ขอขอบพระคุณค่ะ